ดีใจเด้ ดีใจ ที่พากันยัง ไม่ลืมปฏิบัติ ขนาดเราไป สามสี่วันห้าวันห้าวันหกวัน ก็ยังมี คนมาวัดอยู่ ก็แสดงว่าเราศรัทธาในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับ กับสิ่งอื่นเลย ข้ออรรถข้อธรรมที่พูดไปใครจำได้ใครทำไม่ได้ก็ ปรึกษากันได้เด้ ไม่ใช่ว่าไม่ถามถามกันเองก็ได้ ถามเพื่อจะเอาไปกอด อย่าเพื่อจะถามเพื่อจะ ไปวัดความรู้ของเพื่อนของหมู่คณะ ถามนี่ถามเพื่อจะให้ตัวเองเข้าใจเรื่องตัวเองรู้ได้จะได้เดินต่อไปได้ ไม่ใช่ถามเพื่อจะเอาชนะกัน ไม่ใช่ถามมาโต้แย้งกัน ถามเพื่อจะได้ดำเนิน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คืออานาปานสตินี่แหละ มีสติอยู่กับลมเข้ามีสติก็อยู่กับลมออกนี่แหละ ถ้าความคิดมันเกิดขึ้น ก็กลับมาที่ลม เอาสติมาแนบไว้กับลม สติก็คือความรู้สึกนั่นแหละ แนบไว้กับลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่อย่างนั้นน่ะมันจะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็อยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องไปสนใจว่าจะ ก้าวหน้าถอยหลังไปไหน ถ้าเขาพร้อมที่จะทำงานเขาก็ เป็นของเขาเองอย่างไรเรามีหน้าที่ เฝ้าดูเฝ้า สังเกต ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้รู้ลมเข้ายาวก็รู้ลมออกยาวก็รู้รู้ รู้นั่นแหละคือตัวจิตรู้นั่นแหละคือตัวสติ ฝึกฝนเพื่อจะให้มีสติสมาธิ มีสมาธิแล้วจะได้มีสติ ตั้งมั่นขึ้นมา แล้วก็ จะได้นำ การมีสติตั้งมั่นมามาภาวนามาใช้ในการภาวนาเพื่อลบลบราฆ่าฟันกับกิเลส ถ้าจิตใจเราอ่อนแล้วพร้อมที่จะรับธรรมะพร้อมที่จะ มีธรรมเข้าไปได้นะ แทรกซึมเข้าไปในธรรมได้ มันก็สามารถที่จะ ลบราฆ่าฟันกับกิเลสได้รู้ทันเท่าทันกิเลสได้รู้เท่าทันความอยากนี่แหละ รู้เท่าทันตัณหานี่แหละรู้เท่าทัน ความโลภความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนี่แหละ ไม่ได้ไปรู้อย่างอื่นเลย แล้วรู้กายตัวเองว่ามันกายนี้ กายนี้ใจนี้ ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะยึดครองได้ เราจะไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ มันเป็นไปตามของมันอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันก็ดับเกิดขึ้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็ดับไป มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เราไม่ ไม่ภาวนาไม่พัฒนาไม่มีจิตใจที่จะอ่อน เข้าไปรู้ได้ไปเห็นได้ ถ้าจิตใจเรา ละเอียดอ่อนเข้าไปแล้วสามารถเข้าไปรู้ไปเห็นได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ไม่ไกลเลยอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ใจตัวเองนี่แหละ ที่เรา แต่ทำไมไม่สอนให้ดูใจเลยดูกิเลสในใจเลยมันดู ดูจากข้างนอกเข้าไปไม่ได้กิเลส มันดูต้องดูจากข้างในออกมา มันไม่เหมือนการ การ ศึกษาอย่างอื่นนะมันศึกษาเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางเพื่อออกนะ การภาวนานี่ ไม่ใช่ว่าสอนเพื่อจะ ไปยึดนะ รู้รู้สิ่งที่รู้นะไม่ใช่ว่าเอามาเก็บไว้นะสิ่งที่รู้เราไม่ได้ยึดสิ่งที่รู้ปุ๊บก็คือปล่อยวางไปเลย สิ่งที่เห็นเห็นเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปเลยไม่ใช่ไปเห็นแล้วรู้แล้วธรรมะของกูกูเคยเห็นกูเคยรู้อย่างนั้นไม่ได้นะ การภาวนามันต้อง ปล่อยวางตลอดทิ้งตลอดเลย ท่านถึงบอกว่าการภาวนานี้ไม่ ไม่มีอะไรที่ ที่จะต้องยึดที่จะต้องเอาอยู่แล้วภาวนานี่คือการเอาออกละออกทิ้งออกไป รู้อะไรเห็นอะไรก็ ทิ้งเลยปล่อยเลยวางเลยไม่ใช่เห็น ไปยึด เห็นแล้วยึดเห็นแล้ว มั่นใจว่าตัวเองภาวนามาถึงตรงนั้นตรงนี้นั่นแหละ เคยสังเกตไหมว่า มีญาติโยมมีครูบาอาจารย์ที่ รู้ยังไม่ท่านรู้ยังไม่หมด ท่านก็เอาไปถามครูบาอาจารย์ ถามว่าผมเป็นอย่างนั้นผมเป็นอย่างนี้ ผมภาวนาแล้วเป็นอย่างนั้นผมภาวนาแล้วเป็นอย่างนี้ ท่านจะไม่พูดต่อไปเลยครูบาอาจารย์ท่านจะไม่ดูเลยท่านจะบอกว่า ไอ้ผมนั่นแหละมันมีตัวมีตนอยู่ มีตัวยึดมีตัวมีตนอยู่คือผมไง นั่นแหละคือคือตัวของเรานั่นแหละคือตัวเขายึด ไอ้ของเราของเขาของ มึงของกูมันก็ยังมีอยู่ไง ถ้าภาวนาไปเห็นไปรู้แล้ว มันจะไม่มีคำพูดเลยนะ ท่านได้แต่ยิ้มอย่างเดียวเลยแหละ